พอเมื่อถึงเดือนยี่ได้ล่ำลวงมาถึง ให้พากันหาฟืนสู่คนโฮมไว้
บุญเดือนยี่หรือบุญคูณลานเป็นการทำบุญหลังจากชาวบ้านได้ทำการเก็บเกี่ยวข้าว ขนข้าวขึ้นสู่ลานนวดข้าว ทำข้าวเปลือก ให้เป็นกองสูง เรียกว่ากุ้มข้าว บางแห่งอาจเรียกบุญนี้ว่าบุญกุ้มข้าวใหญ่
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเกียด
คูณลานครับ ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ท่านอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประชุมพงษ์พันธ์ครับ
หมู่ญาติกับแก ฝนแลเขียวตระการ ควายตุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งนะพ่อผู้ตื่นเช้าตรู่รีบ
ขอบคุณผู้ฝึกสอนครับท่านอาจารย์ดรสิริเพ็ญอตไพบูลย์ท่านอาจารย์ดรกรชยาภูมิปิโรจน์และท่านอาจารย์พลวัฒน์โสสารวเดชครับ การแสดงชุดนี้ใช้ผู้แสดงทั้งหมดห้าสิบคนด้วยกันนะครับ บุญคุณลานครับ
เอาหน้าสู้ฟ้าฝน
และนี่คือการแสดงชุดเซิ้งคูณลานนะคะโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงที่งดงามนี้ค่ะ
มาเด้อมาเห็นหน้าน้ำกันพี่น้องเลย
คุณครูสภาพคะการแสดงนี้ถือว่าเป็นการแสดงระดับตำนานคู่เมืองอุบลราชธานีทีเดียวนะคะ
ถูกต้องครับการแสดงเซิร์นคูณลานนั้นถือเป็นการแสดงระดับตำนานนะครับ ประดิษฐ์การแสดงโดยคุณครูพินกรและครูสิริเพ็ญอตไพบูลย์ครับแห่งวิทยาลัยครูอุบลราชธานีเมื่อครั้งก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะนับถึงปัจจุบันนี้ครบ สามสิบห้า ปีพอดีเลยนะคะ
วัย สามสิบห้า ปีนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็น ชุดการแสดงที่เนิ่นนานถึง สามสิบห้า ปี แต่ยังคงความงดงามเป็นอมตะนะคะเป็นความภาคภูมิใจในการรังสรรค์การแสดงซึ่งทำให้วงโปงลางของวิทยาลัยครูอุบลราชธานีในสมัยนั้นนะคะได้รับเชิดชูเกียรติรับรางวัลสังเงินในที่สุดค่ะ
และการแสดงชุดนี้นะครับจะนำเสนอวิถีการทำนาของคนอีสานครับ จนถึงกระบวนการประกอบพิธีคูณลานในที่สุดนะเดี๋ยวท่านจะได้ชมนะครับ
และเสียงร้องที่ท่านได้ยินนี้นะคะก็เป็นเสี ของท่านอาจารย์ธินกรเองนะคะ
โอ้นอโอ้นอ
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะท่ามกลางการร่ายรำที่งดงามนะคะ ท่านจะได้เห็นต้นเทียนที่งดงามไม่แพ้กันค่ะ ตอนนี้เราเห็นต้นเทียนที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามาแล้วนะคะ เป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์นะคะ
ติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ
และต้นเทียนต้นนี้มีรางวัลการันตีด้วยค่ะ เราจะเห็นรูปของต้นเทียนนะคะ เป็นรูปเรือพระที่นั่งอันตรานาคราชนะคะ งดงามมากทีเดียวค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ วัดพลแพนค่ะ
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับ
ได้รับรางวัลเงินสดพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ งดงามมากทีเดียวนะคะสำหรับต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ของวัดพลแพนค่ะ
เสียงแคนและกล่อมเสียงสอนแล้วอ่อนนี้แล้วอ่อมาเด้อ
นี่เป็นการรังสรรค์ผลงานนะครับที่ ผมวัดคนแพนของเรานะครับ
อีสานบ้านของเฮาพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ใช่ค่ะ ทุกขั้นตอนนะคะ ทุกรูปแบบยังคงอิงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า
ตัวพี่เองก็ใช่หุยเบ่งพักบก เหมือนข้าวพันธุ์ผสมที่โครงการข้าวส่งมา ให้พี่เป็นข้าว
ปรบมือให้กับต้นเทียนวัดพลแพนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผลเกิดมา
และเป็นกำลังใจให้กับขบวนบุญกุลลานครับ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
จึงเป็นหากงเหงา หอนตั้
ถึงเมื่อเดือนสามได้จงพากันปั้นข้าวจี่ไปถวายสงฆ์เจ้าเฮาแท้ หมู่บุญ
บุญเดือนสามหรือบุญข้าวจี่คือการถวายข้าวจี่ โดยเอาข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนเอาไม้เสียบย่างไฟ เมื่อข้าวสุกก็เอาไข่ซึ่งตีไว้ทาแล้วย่างซ้ำ สุกแล้วถอดไม้ออก เอาน้ำอ้อยหรือน้ำตาลก้อนยัดใส่เป็นไส้ ถวายจังหันแด่พระเณร นอกจากนั้นอาจมีพิธีเลี้ยงลาตาแห้และทำพิธีตุ้มปากเล้าในวาระเดียวกัน
ท่านผู้เกียรติครับปรบมือต้อนรับการแสดงบุญข้าวจี่ครับ บุญเดือนสามครับโดยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีครับ
สำหรับผู้ถือป้ายนะคะนางสาวนิพาพรพิมพ์ทองนายบัญชาการดวงชวีนะคะ ขอขอบคุณผู้บริหารนะคะนายชาญสกุลทองผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนะคะซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนี้นะคะคือโรงเรียนอะไรจริงๆแล้วคือ
ชื่อเดิม คือ
โรงเรียน
โรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นที่น่าภาคภูมิใจอีกหนึ่งภาคภูมิใจของคนอุบลราชธานีนะคะและขอเสียงปรบมือต้อนรับการร่ายรำที่งดงามนี้ค่ะ
ท่านผู้เกียรติครับบุญข้าวจี่ความหมาย ในการเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน มีคำกล่าวถึงการบุญว่าเผาหีจี่กระดูก คำว่าจี่นี่คือเป็นคำพ้องคำในการทำบุญกระดูกแก่ผู้วายชนโดยใช้ข้าวจี่เป็นสัญลักษณ์ของบุญนะครับ
ใช่ค่ะดังนั้นคนอีสานจึงถือว่านะคะสิ่งที่จะถวายพระต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็เลยถวายข้าวที่ผ่านการเก็บเกี่ยวแล้วไม่ค้างเล้านะคะถือเป็นอานิสงส์อันสูงส่งค่ะนำมาทำเป็นข้าวจี่นะคะแล้ววันนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพจะได้รับประทานข้าวจี่ที่เป็นข้าวจี่โบราณดั้งเดิมของอุบลราชธานีเราอย่างแท้จริงนะคะเชิญรับกับน้องๆได้เลยนะคะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับต้นเทียนประเภทติดพิมพ์จากชุมชนวัดพงแพนค่ะ งดงามมากทีเดียวนะคะ เป็นต้นเทียนขนาดเล็กนะคะ จากความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะ จากความพรั่งพร้อม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ คุณครูสัมภาษณ์คะข้าวจี่หรือบุญข้าวจี่ของอุบลราชธานีเรานะคะจัดเป็นประจำที่วัดหนองปลาปากและอีกหลายวัดในอำเภอรอบนอกนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นในการแสดงวันนี้นะครับนอกจากได้สัมผัสความงดงามจากขบวนข้าวจี่แล้วนะครับโดยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีนะครับท่านยังได้ลิ้มรสข้าวจี่ต้นตำรับเมืองอุบลด้วยครับ และข้าวจี่ในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นไม่เฉพาะในฤดูนี้เท่านั้นนะครับไม่เฉพาะในเดือนสามครับเรามีข้าวจี่บริการจำหน่าย ตลอดตลอดปีครับ
ถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปได้เลยนะคะสำหรับข้าวจี่ในโบราณนะคะท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นตั้งแต่เริ่มขบวนนะคะจะเห็นว่าเป็นข้าวที่ปั้นนะคะแล้วก็ใส่ไม้ไว้ตรงกลางเหมือนไก่ย่างนะคะแล้วย่างพอย่างเสร็จนะคะก็จะดึงไม้ออก